ว่าอดีตเป็น
เออเมื่อกี้ไม่ได้เป็นเพจแน่เลย <laughs> พี่น้องสวัสดีครับอุ้ยขี้ตมมาก โจ๊กอ่อน โจ๊กเอาคากอนได้ป่ะใช่ไหม
พี่ไปที่ไหนน่ะ
กระป๋องใช่ไหมนี่ก็ได้
เอ๊ะ
ฮะ
ได้คนที่ไหน
ตอนนี้เหรอเพจผู้ใหญ่บ้านกำลังเพิ่งรายได้พยายามได้มานานแล้วเป็นอย่างบุนี่
เออ
ทุกคนสวัสดีครับ เดี๋ยวเด้อขอใส่ขากล้องก่อน เมนูมาจากโมงนี่
เราก็เล่าออกมา
ตอนนี้พี่นกมาถึงแล้วนะครับกับพี่เดียนชัยมาถึงแล้วพี่น้องพี่เดียนชัยมาแต่เที่ยงอยู่ว่าเกา
ก็จะว่าเปลี่ยนที่อย่างนี้ได้สูงไหมหลายให้
เพจปลอมบ่
โอ้ยจะว่าคืออะไรเสียสีอะไรนี่
เสียสีอะไรบ้า2.2น่ะคุณลบคุณตามมาสอง
สีดำไหม แมนโบโบ
กดหมองปุ่มเพจเพื่อนฟินแลนด์ดอเดการัน
นี่เพจปลอมอะไรให้
ไลน์ เพจปลอมคุณจะเห็นเว็บ
อ๋อเหรอ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดอเด็กกรัน
ใช่มันจะมีติ๊กถูกไหม
แต่เพจปลอม3 ล้านมาดู
3 ล้าน
รอไม่มาไป เพจจริง2 ล้านเพจปลอม3 ล้าน
นี่หอยเพจปลอมจริง
เยอะมาก
เยอะมาก
2 ล้าน 2แล้วนี่
ใช่จ้า
แบ่งมาจากหาแสนแล้วเป็นอย่างดี
<laughs> ทุกคนสวัสดีนะครับตอนนี้ กำลังแต่งหน้าพี่น้องว่าจะขึ้นไลฟ์ขายบัตรตอนช่วง1 ทุ่มแต่ว่าเนื่องด้วยการแสดงเรามันหลายอย่างพี่น้อง ซ้อมเพิ่งเสร็จประมาณ2 ทุ่มนะครับขึ้นไลฟ์สด ประมาณ2 ทุ่มขึ้นไลฟ์สดพี่น้อง
ลูกก็จะเป็นที่ดีจังหวะ
เคล็ดลับหัวหน้านกก่อนแต่งหน้าเขาจะมาร์กหน้าก่อนนะครับ
ลูกสาวน้ำแม่นะคะ เอาลูกเต้นหญิงไปพูดลูกสาวน้ำแม่นะคะ
<laughs>
ลูกไปที่นี่จอบหลอกกัน
เขากับไปแต่งหญิงสวยขึ้นมาก่อนเนาะ
เออเออ
ก็อยากแต่งหญิงละมุนอยู่
เอานี่ดิดิวมา ดิวว่านี่
อยากแต่งละมุนเหมือนนกพงศกรจุง
เออ
อยากจะอะไรเนี่ยไปอยากแต่ง
เอานี่เด็กสิเจนได้แต่งคู่แบบเฮา
เออ
<laughs>
เมื่อจะนั่งเห็นนอนบีก โอ้ยว่าสิออกกูเปิดแล้วไปท่านหมด
ทาน2 ทุ่มปุ่น
เดี๋ยว
อีก15 ที หน้าคุณไม่ได้แต่งยากขนาดนั้นหรอก
อุ้ย
อุ้ย
ช่าง
บี
เขาบายบ่อยแล้ว
บี ยากอยู่นะลูก
ช่องจ่ายอยู่เรื่องเอาดีๆกัน
ยากอยู่หรอแม่
ยากอยู่นะ
ปะเพิ่นมาแต่ง5 ทีก็เสร็จแล้วแป๊บเดียวสุไรสถาสั้น
ผู้ใดว่า
ก็น่าละว่าเอง
อยากออกแล้วอยากออกแล้วหน้าเราสูง
ปรึกษาฉันจังหน่อยแม่พี่
ได้อยู่แป๊บเดียวช่างเขามืออาชีพ
ที่เปิดวงมือใดนี่โตเกียว
8 ตุลาคม
ไม่สูว่างบ่
สุดท้ายสุดท้ายเพื่อนเลย
อันว่างอันใกล้ๆกันกับห้องหาเนี่ย
ไปเสีย
อย่าให้อยุซื่อๆเลยครับ
ป๊าด
ไปเบิร์ดนั่นแหละว่าจะมีเหล่า
อันนี้เสื้ออยู่ นกต้องการเป็นศิลปินที่น่ากลัวมาก เวลาไปหลังเวทีนี่ไปแล้วปุ๊บไม่ได้ออกมาง่าย
แต่ว่าก็ไม่ได้นอก
ไม่รู้เจออะไรบ้าง
ตากอากาศคือเธอนี่แหละ
เสืออันนี้ย่อมอยู่ หายไปนานเพราะไปดูรายการบ้านสถานการณ์บ้านเมืองอ๋อบ้านเมืองตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับอย่าลืมมาดูสถานการณ์โตเกียวด้วยนะครับตอนนี้ก็เริ่ม หิวข้าวแล้วนะครับ
ห้องก็เงียบ
เป็นไฮกับบันเมืองมาดู
หนักแล้วเพราะฉะนั้นแล้ว วันนี้เราจะมา วันนี้มันจริงนะทุกคนมันจริงแล้ว
ทางโตเกียวต้องการอะไรนะ กับข้าว
ต้องการลงทานโตเกียวมิวสิกต้องการลงทานแล้วเพราะว่า
ต้องการที่พักพิงแล้วเป้าเลิศ
ข้าวสาร ใคร น้องเป่าเนาะ บุ้ย นางร้ายในตำนาน
ใช่มันง่ายกับสัตว์
เอ๊ะ
ว่าตำนานได้ตำนานเพิ่นเป็นนางเอกเดี๋ยวเพิ่นมาเป็นนาง
เอาตี
พอเนี่ยนกทันตอนที่
เอก
คือได้เป็นนางเอก
แม่เข้า
เอา
ตั้งเถื่อแต่ว่าบุคลิกตัวจริงมัน
ทำไมเราหลอกเนี่ย
แซ่บ
ระเบียบ
เดี๋ยวเด้อ
ตัวนั้นตัวนี้เอาเป็นว่าคือ
อัน
พี่ดิวธีรพัฒน์
เรื่องเหตุผมเป็นอย่างก่อน
เอาพี่เดียนไปเลยเดียนไปเลย
ในห้องมวลผมเป็นอย่างก่อน
มันบ่เบื่ออย่าง
นี่นะครับหน้าสดยังไงก็ดูยังดูดีอยู่
สวัสดีครับ
สอนเนาะ
ฝากซื้อฝากเสียงให้ด้วยครับพูดนาน
17 นี้เอา
ฝากซื้อฝากเสียงกันเด้อแฟนคลับพี่น้องโตเกียว
แต่งตัวงามก็มีหนวด
ให้ตังค์น้ำในเด้อให้เบิ้งในเด้อ
โอเค
อยากเบิ้งวิธีการตลาดเพื่อนเบิ้งขอดูเลยไหม FC เขาเบิ้งขอแล้ว
เอาเดี๋ยวไปนี่
โอ้แต่
มาแล้ว
ไปว่าอยู่
อ่ะได้ไหม
นี่นะครับตัวจริงเสียงจริงนะครับ
พี่ก็เลยเดี๋ยวมึงกระสวนครั้งนี้เนาะ
เป็นยัง
มันก็บ่ได้ว่าดีว่าหนามัน
ไปคือคนตายหงนี่ นี่เหรอ
พี่วันเราเป็นคนจริงจังอีนี่เป็นจริงใจเรียว
เออเป็นคนเรียวๆนะเรียวๆเลย
คือเราเป็นยังไงเราก็ต้องเป็นอย่างนั้น
ๆแม่
เออเออ
เราอย่าไป fake news
เออ
หน้าแดงแล้วไม่ได้อายได้ อายหน้าแดง
เอ้าคุณไม่เคยปกติหน้าก็สวยอยู่แล้วนี่ไม่เห็นพี่แต่งหน้าเวลาถ่ายคลิปถ่ายอะไรก็เป็นอย่างนั้น
ส่วนใหญ่จะเป็นรองพื้นไปแล้วประมาณนั้นอันนี้คือสดจริง
อ๋อจริงเหรอ
อันก็ต้องแบบว่าไล่เคียงหน้าผากหัวล้านก็จะมากันจะสิไล่สินะแมนว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังพี่น้อง
บอดี้ แล้วมุมใหม่ๆของนกพงศกรบ้างอย่าเห็นแต่มุมดีๆหลาย
อย่าลืม
จะบอกที่นี่
มันบ่ก็เห็นมุมดีๆอาจจะเสีย
เปลี่ยน
แมนอย่าลืมกดลิงก์ด้วยพี่น้องด้านล่าง
เพราะในปาก
มื้อนี้บ่ได้เอาลูกสาวมานำโอ้ย
ลูกสาวมาจนแปดเทียแล้วพร้อมหัวตะมา
นั่นล่ะมึงก็บ่ว่าเอาพอมานำเนี่ยก็บ่ว่าจักเทียเนาะ
มาอยู่แต่พรมาหวานยักเทีย พอมันเข้าจะไปอีหยังบู
เจ้านี่ก็ดีใจครับยุ่น้องเอิญหา
ไม่หลังๆมาเห็นพี่แบบแต่งหญิงแต่งอะไรเราก็ไม่กล้าแต่งแล้วเพราะยอม เราแต่งหญิงมาช่วงหนึ่งนะ
ว่า
แต่เรามาเจอรูปความแต่งหญิงขึ้นป๊าบรับเงิน
ไม่ใช่
เออ
ไปนี่กูย่านบันนี้
พี่เอกเธอไม่ได้ตั้งอกตั้งใจแต่งประดับแม่
บอก
เออ
ของอายมัน อีออละซ้อยมันต้องสวยแม่
วันนี้อยากเห็นบอสนกแต่งหญิงไหมครับ
เออเบียร์อ่ะ
เดี๋ยว
เอ๊ะ
ไม่ได้เตรียมแค่สตางค์มาอย่าว่าไปมาปานนั้น เดี๋ยวกลับมาแต่งกับบอสบิ๊กไหม บิ๊กไอ้นี่สุดเพียบบางไอ้โตดีครับสุผู้ยิ่งน่ะ
ก็นี่ไงสติขอใส่หน่อย
ปัดพูดกัน
ฉันชอบ
มันพูดหน่อย
เพราะว่าสิให้บอสบิ๊กไปเด่นครูรุ่นนักอวดไหมพี่น้อง
เออ
จะไปนั่งรอดีวันนี้
พี่น้องอยากเห็นบอสบิ๊กเป็นครูลูกหรือนักอวด ถ้าบอสบิ๊กเป็นอันครูลูกผมจะเป็นนักอวด
เออ
ตัวเป็นนักมวยสัจปีเอ้ยกูรู้เป็นกูคือ จะอาย
ที่ไฮลงมาเนาะสิมาหัวควรตะกันเนี่ย เอาเนี่ย
โอ้ พนักงานเล่นฉัน
กำลังได้พี่น้องคุณเริ่มเข้า
เออ
ลูกเฝ้า
ลูกเป้า
อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง สวัสดีครับบ้านโตเกียวสวัสดีแฟนคลับน้องบิ๊กนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผม พี่น้องอย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับรีบเข้ากลุ่มนะครับ แม่มาถูก EP ดีนะ
อืม
รักแม่ รักแม่เป้า
อืม
ครับขอบคุณแทนแม่เป้าเลยนะครับ บอสนกน่ารักเสมอขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับผม เรากำลังเฝ้าผู้ใหญ่บ้านก็สิไปออกอะไรคุมเปิดผมก็สิออกน้ำนองอยู่พี่น้องที่ไอ้สั้น
ของน้ำกดด้วยเจ้า
ได้น้ำกดออกไป โดนเทียที่พี่น้องสิเดมาพอกัน ปกติพอกันแต่น้ำหนาหันมาล่ำ
เจอล่าสุดที่ไม่ได้อยู่ขอนแก่นไง
ใช่ก็ได้เจอกันดึกๆด้วยเพราะว่าน้อง
ที่ฉันวิ่งหนีไป <laughs> ฉันเรียนหนีกับบานซื้อมาหนึ่งทุกอย่าง
ได้พอกันก็ได้พอกันตั้งแต่ดึกๆเพื่อนเฮ็ดธุระธุรังเพื่อนแล้วมือนึงจะอีหยังแน่เนาะครับ ได้พอกันทีละตีห้าตีสี่ไปปุ่นอยากเห็นลูกนกกับลูกบิ๊กแต่งหญิงคู่กัน
อืมเจอแน่
อ้าว
เดี๋ยวสั่งนมก่อน
สร้างไอ้
เอา เริ่มอยาก
บอก
สั่งนุ่ม
สร้าง
มี
มาสั่น
ไอ้น้ำแม่บิ๊ก
คอมเมนต์บ่มีคอมเมนต์หรือเปล่าหรือว่า
มีอยู่เด้ออย่ามาเลยไม่
มี
อาจริงหรือเปล่าเนี่ย
ได้เบาเองนะนี่
เออมี
นี่ไง
อ๋อเหรอ
แล้วก็เปิดคลิปไปเจ้าดูอยู่ด้วย แต่ละมือ
อยู่กับมอสอยู่มอส
เฮ็ดถึงบ่บิ๊ก
ฮะ
เฮ็ดถึงบ่
คืออะไร แม่ไปตอนไปเสื้อโรยเสื้อนั่นน่ะดูอันนั้น
สวัสดีครับแม่เป้ามาแล้วครับนี่ดีมาแล้วมาแล้วเอาเล่นเป็นยังคือเด็ดแต่งทั้งสี่
เล่นเป็นยักษ์
กำลัง
เอาคือไอ้คนผู้งามๆมาเล่นเป็นยักษ์ละบิ๊กเอ้ย
เอาไม่ได้เป็นคนจังเทีย
พี่
อะไรมานี่
คนเดียวคนเดียว
นี่จะได้เล่นเป็นสัตว์เป็นหยัง ตัวเขาดิ มาแรกแม่มาอะไรแม่ระดับนางเอกต้องบ้าเป็นนางเอกนางหยังไปตัวมาเนี่ยพ่อมาเนี่ยเป็น
ไล่ก้อนเป็นยังบันไล่ก้อนเป็นยัง
ไล่ก้อนเป็นจระเข้
อีลิติ
ก้อนอันนั้นเป็นนก
เออ
นกขี่ขาว ว่าเป็นหงส์เลยแต่ว่า เป็น คือว่าหงส์
เออ
ตัวนี้แต่ว่าขนเฮียว่าฉันเพิ่งดำมันก็ว่าเป็นนกเป็นหงส์แล้วนกขี่ขาว ข้าวกวนกับเห็ดผมงามว่าสันใส่หัวแข
เอา
เป็นจระเข้ อันนี้เห็ดย่อยเลยนี่
เอาพวกมันจะได้ตัว
นี่เห็นไหมเห็ดย่อยยามถ้าพ่อสวยได้ใส่หมวก
รอดมาโดดมาด้วย
บัดนี้
ความในใจนะ
ก็ได้เป็นเฉะได้เป็นยักษ์อีกบัดนี้
เออ
ป้าแต่ละไหลโอ้ยก็ได้เป็นคนดีนะ ได้เป็นต้นสัตว์ประหลาด แล้วมาได้ยักษ์บัดนี้เลย แม่
เขียนเรื่องอยู่แต่ในป่าดงพงไพ่เถอะ
ก็ได้เป็นน้ำเขาดีเลย
หมดแล้วลูก
ตอนนี้คนในกลุ่มเท่าไหร่แล้วอีก
ยังไม่ดูเลย ฝาก
พี่น้องเขามาในกลุ่มนะครับตอนนี้พี่น้องเมืองไหลอยู่
ใส่ไม่กันเลย
3,400 คนผู้ใดว่าตั้งเขาเนี่ยเนาะ
ตั้งแต่ก่อนเราค่อยมาแม่
แม่เป้าน่ารักครับใช่ครับน่ารัก
เรียกหัวเว้ยเอาใส่
เอาเรื่องก่อน
เคยเห็นงานน้ำกันตั้งแต่สมัยเป็นนางวีหกคนนี้พี่น้อง กับแม่เป้ากับแอน
ยังอีกแม่ก็ได้ละครมาแม่
ม้วนม้วนตะกี้
แม่ก็ได้ละครเดี๋ยวละคร
แต่กลุ่มเปิดแมวส่งอีก รู้รอดโดด
กูเปิดคุณจะบอก
ตำนานแม่นางอวดนี่ เป้า
เออ
จะไปจานแล้วก็มา
อี
ปีกกลางเนี่ย
อีกแล้ว
อีอ้วนนะ
มาอย่างนี้เก่าจัง
ไม่เกินคืนนี้เขาแม่ร้านแต่แน่ใช่ไหม
แค่นั้นก็อีอ้วนนะ
แม่เราว่าอีอวดดู
อีอ้วนนะ
อีอ้วน
ได้ไหมวะ
โอ้โห
เออเห็นไหม
หาสาระอะไรมึง อุ้ย
เออ
คือเก่าตอนนั้นอ้วนกับเสียงคือเก่าจ้อยกับเป็นเก่าคือเก่าเหรอเป็นตะยานคือเก่า
เพราะเป็นตอนหนุ่มก็เคยหยาดแล้วจากเทียดีไหมเป่า
เออ
ยานเนาะกระดก
เอา
ลูกพี่เล่เนาะ
สอดแกล้งกันตลอดตะกี้ มันจะยานเนาะ
ล้ำบอกซ่อมล้ำ
แมน
เออแม่เออ
มาอยู่นี่กับสวัสดิ์แกง
ปี
เลือดซุ่มเป็นบอลบอลเป็นแบดเป็นสิ่งคือเก่า
แมน
ผู้พ่อบอลไหนกับข้าแต่กูสอดแกง
ไม่ยังหอยวางสิล่ะไม่ยังหอยวาง เอาสูปิดว่องเหรอสูคือเตยล่าคือมือแถวสิ ตีหาหัวโมงกับบึ้มบัมบึ้มบัมอยู่เนาะมือใดก็ได้
เกิดแบบมันว่าบ่ได้
โอ้ยปิดวงไปได้แต่ยังมีเตยล่าอยู่เนาะแล้วว่ะ
อันนี้มาหักมาบ่ได้เลย แต่ว่ามาหาสอดแจงเลย
เออ
ทุกบอด
ทุกบอส
บอดบ่อยกับพวกบอดบ่อย
แม่นบ่
เป็นสอดแจงน้ำกันดิ
อืม จัง
ไปไล่น้ำมือนั่นก็สิคุ้มว่าอยู่สอดแจงไปดิเอาเป็นยังไงก็โดนนี่ทุกบอดบอยเป็นแฟนมันเป็นสิเบิดปีสนอมันขาดมันหวยหาความรักแห้งสติบ่มีหมู่คบเลยบ่สนอ
เออเนาะ
เออถ้ามีผู้ใดไปยามไปเยี่ยมอยากให้เฮาอยู่นำเด้
อืม
อยากฟิวอยากเว้าพื้นคนให้เฮาฟัง มันเป็นจังไดมันเป็นจังได
เออ
มันบ่มีผู้เว้านำบ
เอ่อ
ซุ่มบอดซุ่มแบดนี่มันยากเหมือนกันดอกกัน
เออ
เห็นหน้าแม่บ่ได้ว่าจะพื้นคน
ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
อย่ามาแต่ง
เอา
มาแต่ง บ่เบิ่งคน
มามีเปียกเบา
บอกว่าเป็นอย่าง
ตอนนี้น้องบิ๊กกำลังจะเสร็จแล้วครับโอ้กำลังรอครับพี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ พี่น้องเอ้ยฮาลังหมองไปไรฮ้อนฮ้อน มาไรนี่จะได้จังสั้นแล้วเดี๋ยวนี้ไหม
เคยไหลแต่ในแอร์เดี๋ยววันนี้ผมก็ผมไหวแต่ในแอร์สุดอีพี่เนี่ย
ยังก่อน
เคยไหลแต่ในแอร์ไงกับเรื่องยาม
เห็นปะ
พวกอะไรทั้งนอก
เอาอันมองอันมองตะเกียนเศร้าเฮดโดนหรอบ่
ตัวละครเหรอ
ที่ว่าไปไลฟ์ที่มันเหมือนคล้ายๆ theater ไหม
อ๋อมันคิวมันไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่มันก็เลยได้ย้ายมานี่
อ๋อ
บางคิวให้นู่นอยู่ แต่ว่าช่วงนี้มันเขาจะกับพี่กิจกรรมมาอะไรสินะ
เออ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 
ใหญ่ที่ยังบนยี่หมองอยู่นี่แหละที่ยังผีไว้สารนี่แหละ มองแต่ก่อนมันบ้านเหลี่ยวไง
เอาบิ๊กคือว่าเฮ็ดอันเอาโลด
ก็ทำอยู่แต่ว่ามันยังไม่กำลังจะเริ่มทำนี่แหละมัน เรื่องหลังออฟฟิศเรื่องอย่างมันก็เลยหลายอย่างอยู่ ก็เลยเคลื่อนย้ายไปก่อน
บ้านจักเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
70%
อ่ามันเป็นพระราชวังสัว
อืมสวย
พอสู่บ้านคุณนกดอก
เพิ่นไม่กินเนี่ยนี่เพิ่นไม่กินเลย
อย่ามาหาเบาเด้อ
เป็นรอยสักแค่ถึงอีกคนหรอ
ไปร้อยสางตั้งแต่นี้เขาก็ยังบอกกันอยู่แม่
โอ้ยสักสิต่างปานนั้นบ่ลอยแล้ว มันว่างเว้ย
พี่นก
พอลอยแล้วตอน
โอ้บ่ลอยลอยดอก
กระเบื้องแขกเมืองมูเมืองนองเนี่ยมีแต่ระดับใดย่ำไปเงี้ยงกันสิได้ไปย่างลบขี่ม้าขี่ไก่อยู่ติ แม่บ่สนะ
ต้องแบบอย่างคุณนกไปไงคุณนกไปดื่มไปดิ้งไปรีแลกซ์ต้องแบบ
ปัดสมัยกูอยู่คือทุกข์คือยากแม่งใช่ปะ ขับมาด้วยเหรอกูก็ไม่อยู่ด้วยคนเนี่ย แต่กูอยู่อ่ะแต่จมมาเลยเบิร์ดกันกูยอม
อย่ามาหาว่าออกไรเด้อ
ซอยผมก็แม่ซอยผมก็แม่เป็นนี
เออ
ห้องน้ำ
อย่าเบาเด้อเบาขึ้นดิปากบ่ออกเด้อ
แอร์เออกับว่าติดให้กูเล็กกูหอนไปไหนก็ได้
เออ
น้ำกันนะกัน สารสมแจ้งจนว่ากูจนแหลกเบิด
จะของเหลี่ยตะเกาจองเหลี่ยตะเกาอีเสือหามาประมาณปานนั้น
เขาไม่น้ำไม่ได้เป็นน้ำหนัก
สามศพ
เอาเดี๋ยวนี้อ้านมูเขาอยู่
เอาเพื่อบอลโนดอันมีโล ลงหน้าตัวแอร์เนี่ย
อะไรก่อน
ศิลปินบ่ได้นอน
ศิลปินไม่ได้รู้จัก
ศิลปินเนาะ
มีได้ไปเที่ยวไปเงี้ยตั้งแต่เฮ็ดศัตรูไหม
ไปแล้วที่เรื่องนี้สมัยน่ะ ก็ไปเล่นเป็นอะไรตอนนั้นน่ะ
โอ้ได้ไปแล้ว
นี่มันดวง
ไปรับเชิญครั้งนึงแล้วเธียเตอร์ของพี่นกอ่ะ
นี่มันดวงกูบ่ดีไปก็ไปพวกโควิดต่ำโคตรโอ้
ก็ไปเห็นของพี่นกไงก็เลยกำลังจะทำตามเหมือนตรงนั้นน่ะมันยังไม่เสร็จ
ทำอย่างนั้นเลย
ก็เลยไม่เสร็จในตอนนั้นน่ะ
เวอร์มาก
ทำได้ครึ่งทาง เทปตะโค้งมัน
หันแม่มีบุญวาสนาอัน มีเงินมีทองหาได้อีกก็อยากเฮ็ดไว้อันไม่ยุบพอไว้อันนี้อยากเฮ็ดซ้อมเต้นไหม
ตะกี้กับตอนเรียนบอ
แม่ไม่ได้มาซ้อมเต้นแล้วมีกระจก
เป็นมีเหรอ
คุณเราคือเนาะ มีเงินมีคำแบบนั้น
เอากระบอกอีดีเนาะ
บอกบอกบอก
ดาราแห่งอายุหลายตอนนี้เขาแห่งผมดกเนาะ หมอลำแห่งอายุหลายแสดงโอกอ๋อโอกอ๋อ มันใส่สเปรย์เขาละรุ่นจิแม่
<laughs>
ดารามันใจฮอน
ฝืนนอนแต่ว่าฝืนนอนเดียว
แม่นบ่
แม่น
เออ
แต่ว่าอย่าโทษเราเด้อบ่เกี่ยวกับเรา
โอ้ยมึงคนจีบบ่นี่
เออ
ถามแม่
ตะกี้เราเรียนเป็นเมียหลวงลงแม่ไปเป่าแม่
บอส มาทดสอบเสียงเพลงคาน้ำนมนะครับ
อุ้ย
หรอ มีด้วยหรอ
อุ้ยเหรอวะ
มี
เดี๋ยวก่อน
น้ำนม ด็อกเตอร์อัน เก็บเสือให้นะครับ
มีโซ่พัน
เก็บใหญ่นะครับ
ฉันลอง
เรามีโซ่ผสม
เธอจะฉีกหน้าฉันไม่ไหนแต่เธอ
ไม่ค่อยไว้ใจ
มึงแม่กับลูกมีแนวกินอยู่มั้ย แนวกิน
อ่ะมาหันมาค่ะ
น่ากินจะมีมาแล้ว
พี่บ่าวขึ้นจอมอนิเตอร์เพลงข้างหนึ่งให้หน่อยสิ
เป็นเลือดเนาะมาบอกรายการไม่ขึ้นจอยังเห็นจำนั้นเลยว่าเออ
อืมเลิศเนาะ
ครอบครัวมีนะคะ
พี่น้องครับ ถ้าไปหาเจ้าของไหล
เอาแบบพี่เดียนแน่
ว่าจะเป็นเนาะอาม่าเจ้าของนี่แหละ
ทุกคนวันนี้จะพาไปคุยพี่เด่นชัยวงศ์สามารถ โอ้ย
ไม่เหนียวเลย
แหงมาแล้วแต่งหน้าปะนี่
ถ้าได้เฮ็ดหยังเลยบาดนี้
ได้อยู่ดอก
ได้อยู่บ่ครับ
ของแท้ดอกเนาะ
โอ้ เอา
เราว่ามึง
เจ้าของเขาเนาะ
นกเอ้ยตายมาแล้วแต่งหน้าอยู่เนาะ
standby standby อันหน้าสดไปรอนะครับผม รอ สร้างเพิ่น เรียบร้อยนะครับ จังสิเพราะว่าผมขึ้นเด็กอยู่ <laughs> ขึ้นเด็กอยู่ขึ้นเด็กอยู่นะครับผม
เฮ็ดเด้อบีอยากเห็นน้ำอยู่
อะไร
ลงละครนี่แหละ
เดี๋ยวสิเป็นผู้ถือกล่องในบัด
ได้ อีก 4-5 ปีเนาะ
เดี๋ยวผมจะถือกล่องอย่าง
ไอ้สงครามมาส่งมาได้หน่อยก่อนเนาะ
โอ้ยโดดแล้วถอดก็จะแล้วไปน้ำเขาจะสู่ ว่าจะว่าเห็นน้องละครสู่ได้บัด
<laughs>
มึงแม่นั่นล่ะมันจะกดเสียง
พี่น้อง
เฮ็ดใส่แม่
ก็มาทักทาย อย่างหลายเลยเนาะครับ
ต้องไปติดต่อตั้งให้แม่
กล่องเพิ่นอวยมาหา
ไปตั้งไปฝักเก่า
คนผู้หายครับ
มาชมชุดแม่เป้าที่สะสวย
ที่เคยใส่
ที่เคยใส่ในตู้กระจก
บ่มีแล้วขายกินเบิด
เพิ่นบ่ทันแล้วครับทั้งคุณ แต่งตัวทันแล้ว
เรื่องผลไม้อร่อยมาก โอ้ยแกะไม่แกะแกะกินผลไม้
ครับ
เกมไปใส่นอ
ขอบคุณหลายๆครับ
โอ้เย็นจนสั่น
ขอบคุณพี่น้อง FC โตเกียวเด้อนะครับผม พี่น้องเพิ่นก็ support ดี
ลองจำกินบ่ตอนนี้รักษา
บัด ลงเพจลงหยังพี่น้องมันก็ไปให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจ
แม่คนละมือ พันแม่นะ
รถเก้าของไทยตอนนี้
ก็มีกำลังใจตัวพี่น้องนะครับมีกำลังใจ
เก่าเลย
เก้าของไทย
เดี๋ยวภาพ จักหน่อยเวลาประมาณเล็กๆนะครับเดี๋ยว ผมจะขึ้นไป ภาพฟอนนะครับ แต่ว่ามาเบิงแต่หัวค่ำแล้วล่ะนะครับมาเบิงน้องๆซ้อมมาเบิงลูกๆซ้อม นะครับโอ้ดีใจครับอบอุ่นแท่นเพิ่นนะครับ อบอุ่นแท่น บอดบิ๊กนะครับเป็น มี ลูกๆมีน้องๆมีความสามารถหลายนะครับแต่ละคนก็โอ้นะครับ
บ่ยอมเจรจา
แม่ๆก็น่ารักนะครับเพิ่นก็
ยังเชิญ
ก็ให้กำลังใจ ลูกๆนะครับ ซื้อบัตรแบบ walk in ก็มี
มันใส่เสียง
นะครับ
ตามแนวชายแดน มาบาทสิว่าจังไหน จำได้ว่าดี
เอามาดู
เจ้าน้อยสิไปแต่งหน้าเด้อพี่น้อง
บาบามหาเตโช
ตอนนี้เพิ่งหน้าสดไปก่อน
โอ้ยเป็นบาบา
นะผมก็บ่ทันได้เฮ็ดอยู่
เข้มบุเรียเข้มบุเรียว่าเข้มแบบ
ที่โบเดียบ่
เข้มคือแบบมาเข้มแบบมาเข้ม
ฝากในเด้อพี่น้องฝาก
อ๋อ
เป็นใส่น้ำแน่
บาบามหาเตโช
นะครับ
เข้มโบเดีย เมืองเข้มโบ เมืองเข้มโบเดีย เมี่ยงกอปี มันบ่ย่อมเจรจากับไปเฮาได้ป่าบา
เอาไปหา
อีกทางมันยังเชิญ
บอดนกในบัดนี้
ที่พูดหลายตั้งประเทศมาเบิ่งหลักฐานความ
เพิ่นเบิ่งผู้รอๆเนี่ย
ระเบิด ปาบาทสิว่าจังไหน
มันอยากได้อะไรตีปราสาทนั่นแหละเป็นป่าวะ
แม่น
ขันมันอยากได้อะไรกูจะแบ่งให้มันอ่านอยู่ดอกจะปราสาทหนึ่งอยู่ดอก
ปาบาทจะแบ่งปราสาทยังไงเขาเนาะ
ไม่ปราสาทเพิงนี่แล้ว เอาไว้ใส่กระดูกมันน่ะ
อาจจะสั่นผมว่า ควรให้มันอีกจากปราสาทนี่ด้วยกัน
ปราสาทอย่างอีกล่ะ
โรงพยาบาลปัวปราสาทเอามันเป็นปัว
อย่างตอน
บัวไม่เห็น
โอ้
มันตายไปด้วย
เสียปวดพะยังไปมันตายโดดมันต้องเบิ้งตัวเอ้ยเบิ้งตามันแน่พอจะภาษามาขี้
เอามันขายว่าหัวคน หัว คนมัน บอกว่าต้องมีกันไม่ใช่วัด ขอสองทุ่มนะ
จ้ะ
ถ้าเป็นแบบนั้นขอเชิญฝ่าบาทออกเดิน
ก็หันมาทางนี้หันมาทางกล้องไปแล้วแป๊บนึงตอนนี้นึง
อย่ากดดันอย่ากดดัน
ปิดไปสิ
ห้ามเปิดถ้า หันมาแล้วก็บอกว่าต้องเปิด
เริ่มพอ
ปล่อย
เข้าเลยพี่ เอาเลย แรงยันเอา เอาดี แอนเดินสายเลย แอนเอง
น้ำตาลได้ร่างกาย
หล่อแล้ว
15 นาที
เจ้าชายโตเกียวหล่อมาก
ยังบอกเดี๋ยวได้
สวัสดีนะครับทุกคนเดี๋ยวจะลงไลฟ์สดแล้วนะเดี๋ยวเจอกันกล้องใหญ่นะครับ FC รีบเข้ากลุ่มนะครับ EP ที่52ตอนที่มีชื่อว่านาง12นะครับเปิดตัว แดนเซอร์ใหม่พร้อมกับการแสดง12นางแบบที่ไม่เคยทำมาก่อนนะครับแล้ววันนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์ในกลุ่มค่อนข้างเยอะอยู่เพราะว่าวันนี้พี่เด่นชัยก็มีอะไรมามอบให้บอสบิ๊กด้วยเอ๊ะมอบอะไรนะ รอติดตามนะครับ เจอกันกล้องใหญ่นะจ้า ซื้อที่ไหนซื้อที่เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคครับเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคนะครับ